เฮ็ดเอาเดินเอาเลย
อืมเดือนเอาเลยบ่ได้จ้างไผแม่นบ่
บ่
พูดแล้วครับน้ำแล้วแน่นอนอยู่แต่ว่าช่วงที่เฮาเฮ็ดอีหลีก็ก็มีอยู่แม่นบ่เปลี่ยนเตือนอยู่แม่นบ่
แม่น แม่น
เอ่ออันนี้คือว่าเฮาปล่อยไว้ซื่อ
อันนี้ปล่อยถิ่มไว้ เฮ็ดถิ่มถิ่มเพราะว่ามัน
อืม
หลายแนวเมื่อย
ครับ ไว้นี่ให้กะว่าให้มันมันแตกหน่อยจังซี่
แม่น แตกหน่อ
ใส่ถุงไว้แล้วก็มัดไว้เลยบ่จั่งใดให้มันเอามันอบมันเอาเนาะ
แตก แม่น ให้มันอบแล้วก็
อื
มันอบมันก็สิมีความชื้นของมันเอง
ม บ่
มันก็สิแตกหน่อขึ้นมา
เออ โอ
บัดนี้แตกห้น่อแล้วเราก็เอาไปปลูก
คันคันพอส่ำนี้เราปลูกได้บ่
ปลูกได้ปลูกได้
คันโอ้สมมุติว่ามันแตกหน่อจั่งซี้แล้วเราเอาไปปลูกเลย
แม่นมันก็ขึ้นไว
เอออันนี้คือดอก
อ้าว เราก็ ขุดหลุมแล้วเราก็ ขวดขวดขวดจักหน่อยแล้วเราก็เอาลงดินไปโลด
อืม โอ้ส่ำนี้ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องสุภูสุคนมื้อนี้ มาพ้อเอื้อยเลา ทั้งสวนคาทั้งสุอันสุแนวโอ้ยเบิ่งโลดครับพุ่นล่ะ มักพริกมักอันนี้หัวกะลงไปอยู่กับเอ็นเอื้อยหยังก่อนเหรอ
อันเรมานีลาด
มานี่รัดอันอยู่บ้านหยังก่อนพี่
บ้านพรหมลิขิต
พรหมลิขิตตำบลหยังก่อน
ตำบลหัวนาคาม
อำเภอศรีธาตุเด้เนาะ
อำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดร
จังหวัดอุดรธานีครับ อันนี้มันหยังแน่นี่คือเอเล่อยู่แท้
อันนี้หมักพริก
อากลากอยู่แท้อันนี้บักพริก
หมักพริก
อืม
หมักฮุงดอกกระเจียว
นี่คุณเนี่ย
นี่กูแนว
ให้ว่าอันพืชอันที่ที่เฮาไปเก็บไปหยังนี่น้ำปลาน้ำโคกน้ำหยังนี่เอามาปลูกในบ้านหมด โอ
แมน้
ยแสดงว่าซุมื้อนี้บ่ได้เข้าโคกเจ้าคันว่าซั่น
แมน
ผีของเก่าผีของก้อยบ่ได้หลอกหรอกเนาะ
บอ
<laughs> อันนั้นที่ถือแม่นหยังพี่
อันหัวดอกกระเจียว
เอออันนี้หัวดอกกระเจียว
อันนี้ลงดอกกระเจียว
โอ้สั่งเพิ่นมาบ่จังได๋
สั่งเพิ่นมา
โอ้อันอันเฮาเฮาสั่งมาแล้วเฮาก็เอามาไว้ในถุงเลยจังซี่บ่
อันแม่นเขาก็เอามาไว้ในถุงให้มันเกิดหนอสะเกิน
จังได๋ โอ้อันอันใส่ถุงไว้นี่ให้กะว่าให้มันมันแตกหน่อยจังซี่
แม่น แตกหนอ
ใส่ถุงไว้แล้วก็มัดไว้เลยบ่จังได๋ให้มันเอามันอบมันเอาเนาะ
แตก แม่น ให้มันอบแล้วก็
อืม
มันอบมันก็สิมีความชื้นของมันเอง
บ่
มันก็สิแตกหน่อขึ้นมา
โอ
บัดนี้แตกห้น่อแล้วเราก็เอาไปปลูก
คันคันพอส่ำนี้เราปลูกได้บ่
ปลูกได้ปลูกได้
คันโอ้สมมุติว่ามันแตกหน่อจังซี่แล้วเราเอาไปปลูกเลย
แม่นมันก็ขึ้นไว
เอออันนี้คือดอกหยังก่อน
ดอกกระเจียว
ดอกกระเจียวละเขียวแดงเต็มป่านี่บ่ครับ
แม่น
แต่ว่ามันดอกใหญ่บ่แม่นติซุมนี่
ดอกใหญ่แต่ว่ามันเป็นดอกกระเจียวหวาน
ดอกกระเจียวหวานบ่ครับโอ
เอามาลวก้กิน
เอาดอกกระเจียวมันก็สิมีหลายพันธุ์บ่
แม่น อันนี้พันธุ์พันธุ์หวานเอามาลวก
อันนี้พันธุ์หวาน
อันตลาดเขาอัน
อืม
ขายนั่นดอกละสองบาท
บ่
แม่น
ดอกละสองบาท
ดอกละสองบาท
มันสิดอกใหญ่เดะเนาะ
ดอกใหญ่
ดอกใหญ่
มันแซ่บมันหวานลวกแล้วนั่น
เออติ
แล้วเขาก็ลงนี่ล่ะ
ไป เอาไปปลูกเบิ่งสาธิตให้พี่น้องเฮาเบิ่งจักจักอัน มันมีจักหน่อครับอยู่หั่น
มันก็มี
เออช่วงช่วงห้าสิปลูกไหม
มันก็มีเป็น
อื
หลายหน่ออยู
ม ครับไป่
เขาก็
นี่มันก็เอาควรไปนี่บ่
จ้า อ้าว เขาก็ ขุดหลุมแล้วเขาก็ ขวดขวดขวดจักหน่อยแล้วเขาก็เอาลงดินไปโลด
โอ้ซ้ำเนี่ย
ซ้ำนี่แหละบ่ได้ปลูกยาก
แต่ว่าแต่ว่าให้มันแน่นๆก่อนเอา
แม่นให้มันแน่นๆให้มันแน่นๆให้ดินมันแน่นๆ
ยัดลงให้มันแน่นๆ อืม ครับ
พอดินมันแน่นแล้วก็
อืม
เขาก็ปล่อยทิ่มไว้แล้วก็ฝนตกห้ำแล้วก็
อ๋อคันคัน
มันก็ยังสิโป่งของมัน
ปลูกยามใดส่วนมากเพิ่นสิปลูกครับยาม
ปลูกยามฝนนี่ล่ะ
หน้าฝนเนาะ อืม
ปลูกยามฝน
ซื้อเพิ่นมาสั่งเพิ่นมาโลละเท่าใดครับ
โลละร้อยห้าสิบ
โลละร้อยห้าสิบสิได้ได้ได้จักในได้จักกัน
อัน
ได้จักเงา
โลหนึ่งก็ได้สามสิบหลุม
โอ้สามสิบหลุมอยู่
แมน
โอ้ได้หลายเติบครับพี่น้อง
ได้สามสิบหลุม
ได้ละอันนอหนึ่งอีกที่ใส่ บ่ทันได้แท่งนอบ่โอ้นั่นน่ะปลูกได้
นอ ยังบ่ทันได้แทงกำลังอันนี้กำลังแทง
โอ้บ่ทันได้ กำลังแท่งนะครับเนาะ เอ่อกะว่ากันมัน มันใหญ่ๆจักหน่อยแม่นบ่เออมื้ออื่นมื้อฮื้อเนาะพอดีเนาะ
แมน แมน
ปลูกเลยครับนี่ซ้ำนี่
มันยาวจักหน่อยเฮาก็ปลูกมันจัง ขึ้นไว
มีหลายแนวอยู่ครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งปลาคาเราเด้อครับปลาคาเราก็ไปเอาไปขายตลาดอยู่อยู่ตลอดอยู่ ครับ
ผักหวาน
โอ้ใส่
ดอกกระเจียวแล้วก็ผักหวาน
โอ้ผักหวานครับ
ทางนี้ก็สิเป็นผักหวาน
ผักหวานปลาเฮานี่บ่
ผักหวานป่า
เอา เอาเอาเงามาปลูกเล่นบ่ครับนี่
อันแม่นเอาในมัน
ก้นเอาเงาอัน เอาเอาอันนี้ในมันบ่
ในมันเสียบลงไปเลยเพาะแล้วก็เสียบลงไป
เอามาเพาะซะก่อน ในมันนี่เฮาได้เพาะในในกระถางในหยังบ่
เพาะในถุงกันแล้ว
ในถุงเนาะ
จ้ะ
เพาะในถุงเพราะมันแท่งออกแล้วเพราะมัน ก็เป็นกกเป็นต้นแล้วจักหน่อยน่ะเฮาก็มาลงเลยแม่นบ่ครับ
แม่นมาลงดินเลย
ระวังแน่จักหน่อยกันหม้องใดมีไก่เนาะ
แม่น
เออ
ไก่มีนี่โอ้บ่ไหวบ่ไหว
อืม ครับพุ่นล่ะครับสวน
ปลาค่ะ
ครับโอ้ยตะไคร้ได้ขายบ่ครับ
ตะไคร้ได้ขายอยู่
อืมป๊าดอัน
โลละเจ็ดบาท
โลละเจ็ดบาท
แม่น
ครับ ป๊าดที่โทษพี่น้อง โอ้
โลละเจ็ดบาท
แต่ปีต่อปีบ่เฮาปลูกเนี่ย
แม่นปีต่อ
พอมันขึ้นโคนเนาะ มันสิขึ้นโคนแล้วเฮาก็ย้ายเอ้าเฮาก็ออกเฮ็ดไม้ป๊าดลำใหญ่ให้พี่น้องพุ่นล่ะ
ขึ้นโคน
ตะไคร้ครับ
อันนี้ราคาค่ะ
นี่ครับคา แสดงว่าช่วงนี้บ่ค่อยได้เฮ็ดอิหยังมันตัวนี้
บ่ได้เฮ็ดเลย
ยากเนาะ
ปล่อยถิ่มไปเลยมันเวียกหลาย
ย่างไปเบิ่งดูนี่ก็ป๊าดนอไหมครับ แสดงว่าปล่อยอีหลีปล่อยบ่บ่เอาฮอดนอพี่น้องเรายากหลายแนวโพด
ผู้เดียว
พูดล่ะครับ คนผู้เดียว
คนผู้เดียวเพิ่งลูกค้ามานวดพร้อม
โอ้แล้วเป็นหมอนวดพร้อมบ่
แม่น
โอ้ทั้งนวดพร้อม
มื้อใด
พี่แม่ครับ อันนี้มันข่าข่าแดงข่าแดงน้อยเห็นบ่ครับนี่
ข่าแดงน้อยบ้านเฮา
ข่าตาแดงข่าแดงน้อยเฮาบ้านเฮานี่ครับพี่น้อง
ธรรมดานี่ล่ะ
อืม พูดแล้วครับขนาดว่าเราปล่อยเฮ็ดปล่อยเฮ็ดที่มีเสียเบิ่งมากากซากอยู่โอ้แดงใจบายอยู่ครับพี่น้องพุ่น พูดแล้วครับ แต่ว่าก็ไข่เนี่ยอยู่ดอกกันข่านี่มันบ่คือแนวอื่นเนาะ
แม่น
มันปล่อยหกมันก็แท่งเนาะคือเก่าเพียงแต่ว่ามันบ่งามไปซื่อนี่แหละครับแต่ว่าคันอยากให้มันดีเฮามีเฟียงเนาะครับเนาะ เฟียงมาโปกโปกโปกใช่แหละครับพูดแล้วครับ
พกแล้วมันก็ละลายแล้ว
อืม เออละลายแล้วเป็นปุ๋ยแล้วเลยครับ
คุยแล้วอันนี้เขาก็ซับเมื่อวานนี่ได้เนี่ย
เออ บ่
อันซับไปส่งงานศพเขาเจ้าสั่ง
เบิ่งนะครับ พูดแล้วครับ บ่
สองร้อยนอ
พูดแล้วครับ สองร้อยเนาะนอกจากบาท
นอละบาท
นอละบาทสองร้อยนอนอละบาท เออ ก่อหนึ่งก่อหนึ่งก็บ่แม่นหน่อยนอเด้ครับเป็นสิบเป็นเศร้านอก็มีเด้ครับกันอันนี้ที่ที่ซับไปแล้วซื่อๆนี่ครับ
ซับเมื่อวานนี้อันนี้นั่น
เออ นี่ครับ สี่ห้าก่อก็ได้เงินร้อยแล้ว เออยางยางยางต่ำได้หนึ่งครับ พูดแล้วครับ พูด อันนี้อันนี้ให้ว่าปะค่าปล่อยถิ่มบางทีเนาะ
ปล่อยถิ่มเลย
เออเอาแต่มันสิเป็นบักฮุ่งบักแตงก็แล้วแต่มันสิเป็นบ่
เอา แล้วแต่มันสิเป็น
<laughs>
เพราะว่าอันมันยากผู้เดียวมันยาก
อืม ครับ พูดแล้วครับ
อันป้ากล้วยกันเทวดาเลี้ยง
โอ้ป้ากล้วยเทวดาเลี้ยงเอา
แมน
อุ้ย
อันนี้กับบักทั่วอันนี้เฮ็ดทิมทีบไว้
เออแค่ทิมทิมไว้มีแต่แนวทิมทิมไว้หมดแต่ว่าเป็นเงินซุมือพี่น้องเลย ได้เงินกูมือเด้ครับ
พ่อ พ่อให้อัน
เออ มันมันว่าปล่อยทิมไว้ซื่อๆปลูกทิมไว้ซื่อก็ได้เงินซุมือ ครับ
พ่อ
มันว่าจังได๋ก็ได้เพราะว่าค่านี่มันมันเฮาปลูกทิมไว้หม้องใดก็ก็แท่งนอออกมาคือเก่าครับ
อันนั้นมักทั่วเขาก็ออกเขาก็เป็นหมาก
บ่แม่นบักทั่วพันธุ์ที่ยาวที่สุดในโลกบ่
แม่น
ใส่เบิ่งดูครับเอี้ยอันเบิ่งค่านี่แหมอันนี้มันค่าอันเดียวกันบ่นี่
อันเดียวกัน
อืม
นี่อันนี้จังนอหลายอันซุ่มนี่บ่ได้ซับฝุ่นมันกำลังขึ้นฝุ่น
อืม ว่ามีหลายกออยู่ตัวนี่พูดแล้วครับ
นี่นี่อันนี้จังนอหลายนี่
พูดไหม อุ
อันนี้จังนอหลายนี่
้ย อืมอันนี้บ่ทันได้สับ
นี่นอหลายอันนี้บ่ทันได้ซับ
ซุ่มซุ่มนี่บ่ทันได้สับอันนี้ข่าแดงน้อยอีหลีครับ
สิซับมือแรงเขาเจ้าสั่งไว้มือแรง
อืมซุ่มนี้
แม่น
เออเพิ่นสั่งไว้มื้อแลงนี่
สิซับมือแรงนอละบาท
อืม นอละบาทละหยังจังซี่เนาะ
เอออันนี้หมักอื้ออันหมักอื้อเทวดาคือกันอันนี้กะ
ฮะ
นี่หมักอื้อเทวดาเนี่ย
บักเอือเทวดาเอาแต่มันสิเป็น
แม่น
เอาแต่เพิ่นสิเลี้ยงเอาแต่เพิ่นสิให้แม่นบ่
เออหมักอื้อกับหมักแข้งขึ้นน้ำกัน
โอ้ ยเทวดาอีหลี
เอาแต่มันสิขึ้น
พูดแล้วครับ โอ้ยเบิ่ง มีผู้แนวเด้ครับพี่น้อง พูดแล้วครับ
เอาแต่มันสิขึ้นพระอีตูกับเทวดาเลี้ยง
ใช่แล้วพระอิทู
พูดพระอีตูเอาแต่เทวดาสิ
โอ้ผมบ่ไปดอกผมบ่เข้าไปดอกย่านงูจงอาง
เบิ่งให้
<laughs> ย่านบักอ่างนี่เออเบิ่งพระอิทูดูพุ่นล่ะ พูดแล้วครับแต่ว่าคันปลูกจังซี่ยามฝนเฮ็ดจังได๋ก็งามเนาะ
แม่นปลูกทิมดิมไป
ครับ ปลูกทิ่มๆไปเฮ็ดจังได๋ก็งามครับ
ปลูกให้เทวดาเพิ่นนั่น
อืม
สม เพิ่นเลี้ยงซอย
เบิ่งดูครับ เบิ่งเบิ่งนอคาดูพูนพูนละมาโพดมาเกินแต่พุ่นพูดแล้วครับ พี่ไหม
มะข่าแดง
เออข่าแดงพี่ แท่งงอกมา ครับ
ผู้ใดอยากเอาไปปลูก มาเอา
มาเด้อครับพี่น้องมาเอาเด้อผู้ใดอยู่ใกล้ๆนี่ครับแล้วบ่มีเวลาสับ
แต่ว่ามันครับ
กันผู้ใดมาสับเอาซื่อๆนี่เราสิให้ฟรีแล้ววะ <laughs>
มันครับก็ได้
พูดเลยครับ
อันนี้ก็มาเกียมาเกียเทวดาเลี้ยงอันนี้นั่น
อืม ใช่ล่ะ
เกียถูก
กล้วยมันกล้วยอีหยังครับนี่
กล้วยอันน้ำว่าเขานี่ล่ะ
ป้าผมลืมเบิ่งระบบน้ำพี่แล้วครับ
ระบบน้ำก็เฮ็ดเอาได้นั่น้
โอ ระเฮ็ดเอาเองเลย
แม่น เฮ็ดเอาเดินเอาเลย
อืมเดือนเอาเลยบ่ได้จ้างไผแม่นบ่
บ่
พูดแล้วครับน้ำแล้วแน่นอนอยู่แต่ว่าช่วงที่เฮาเฮ็ดอีหลีก็ก็มีอยู่แม่นบ่เปลี่ยนเตือนอยู่แม่นบ่ เอออันนี้คือว่าเฮาปล่อยไว้ซื่อ
อันนี้ปล่อยถิ่มไว้ เฮ็ดถิ่มๆเพราะว่ามัน
อืม
หลายแนวเมื่อย
ครับ เฮ็ดถิ่มๆไว้แต่ว่าแต่ละมื้อแต่ละนั่นเพิ่นก็มาเอาอยู่พอได้ใช้อยู่เนาะพอได้ค่าน้ำค่าไฟพอได้ค่ากับข้าวกับน้ำอยู่เด้ครับ เออ ถึงว่ามันสิบ่ได้น้ำมันหลายแต่ว่ามันก็ซอยเฮา ไปหลายเติบเนาะ ครับอันนี้คือพ่ออยู่พ่อกินพ่อเพียงอีหลีครับเออบ่แม่นว่าสิคิดต่อแต่แนวเดียว อันนี้เฮาก็เสริมไปนำเนาะ เสริมไปนำพร้อมเบิ่งเนาะล่ะครับ
ไป
มันขี้ลายเด้ครับ นะครับ
บ่ได้อันมัน
อ่าเพิ่นเบิ่งเนี่ยอันอันนี้บ่แม่นหญ้าเด้ <laughs> เห็นอยู่นี่บ่แม่นหญ้าเด้ครับ
บ่ค่ะ
เออ
อันพักขึ้นใต้
อันนี้ตังชายเด้ครับเนี่ยคือเอาขึ้นชายเด้ครับเนี่ย
ปลูกทิมทิมไป
อืมพูดแล้วครับ อยู่ในกระถาง พูดแล้วครับ
ปลูกทิมทิมไป
โอ้พูดแล้วกำลังเที่ยงนอกมาพูดแล้วครับเบิ่ง
เออ
โอ้
อันนี้ก็พักอันวอเตอร์เกต
เออ
วอเตอร์เกต
ใส่
นี่เด้
อืม
อันนี้ก็วอเตอร์เกตอ่ะนะ
โอ้โอ้ดีนี่ว่าจะเกิดครับ
เออวอเตอร์เกต
ได้ลวกว่าให้กินดิบๆเลย
กินดิบเลยเป็นผัก
บ่อื
ฤทธิ์เย็น
ม ที่
ฤทธิ์เย็น
อืม
แก้ไข้แก้ร้อนใน
แก้ไข้แก้ร้อนในกระหายน้ำแก้อีสุกอีใสแก้ไข้มากระต้นได้บ่
แมน แมนแมนได้ได้ได้
<laughs> ไข่มักไม่ไงก็ไม่ไข่มากระต้น
เออ
<laughs>
อันนี้ก็ขยาย
เออพูดแล้วครับหน้ามันน่าจะของบ่ครับพี่นี่
แมนน่าจะของกันละ
เอ อพูด อันนี้ก็แม่นเฮือนนี่ครับ
แมน
ครับที่มันเฮือน ถนนบ่แม่นถนนดินทรายเลยครับอันนี้คือถนนลาดยางนี่ครับถนนเส้น เอ่อสิไปทางทางออกไปนี่ก็คือออกไปพูดแล้วครับไอ้
สามหมอ
ว่างสามหมอครับ ออกมานี่ก็แม่นพูดแล้วครับไปศรีธาตุก็ได้ไปชัยวานก็ได้ครับฝั่งบนพูดแล้ว ขึ้นใจพูดแล้วครับสกลนครก็ได้เนาะ พูดแล้วครับ
แมน
ออกไปทางนี้ก็พูดละเข้าไปใส่สกลนครก็ได้ฮะ
อันนี้บักฮุ้งเตี้ย บักฮุ้งเตี้ย
พันเตี้ยบ่
มันกำลังสิเป็นหมาก
เขาก็ปลูกปีนี้เห็นบ่
แมน ปลูกเทวดาคือกันอันนี้ก็ได้
อืม เทวดาเบิ่งเอาโอ้
แมนวานวานวานถิ่มไปเลย
ย บุญหลายเนาะเจ้าเนาะ
อันนั้นก็ผัก
อันนี้แม่นหยังเนี่ยนะ
อันนี้บ่ อันนี้ขิงแข้ง
ขิงแข้ง
ขิงแข้ง
ขิงแข้งแนวใด
ขับลม
ขิงแข้งปลากั้ง
ขับลมแมน
โอ้ขิงแข้งปลากั้งเห็นว่าเป็นยาสมุนไพรนะครับขับลม
ขับลม ขับลมแก้ปวดท้อง
อ่า แก้เจ็บท้องอาหารเป็นพิษมื้อนี้ครับแก้ได้ โอ
อันนี้ก็ผักหวานผักหวานบ้านเฮา
้ยพูดแล้วครับ หกคักอีหลี
หก บ่ได้เฮ็ด
หกแต่ว่าหังหังมีแต่แนวกินแนวมีแต่เงินเด้อครับอยู่ในนี่ครับ
ไปเบิ่งมะละ
ย่างนี่ค่อยๆย่วงเด้อครับพุ่นล่ะย่างนี่บักเขือเด้อครับเนี่ย คันบ่ย่วงนี่เหยียบไปหมดเด้อนี่ครับมีแต่แนวกินเด้อนี่ครับคอยย่วงตาซ้ำกันกับหาเห็ดเด้อครับพี่น้องเนี่ยจังไปได้จังก้าวเทละก้าวได้ครับปฏิว่าเว้าเรียนเบิ่งในเปียงอันมักแตงเด้อนี่
แตงมักแตงเทวดาคือกัน
พูดแล้วครับ
อันนี้ก็แตงเทวดา
โอ้จะมาเฮ็ดสำบายเถอะเฮีย
ปลูกทิ่มไป
เออเอาแต่มันสิเป็นหยังวะติ
เอาจะมันจะเป็นหยัง
เออปลูกบักแตงไว้เนี่ยมันเป็นบักโม่แล้วติ
เออ อัน
<laughs> หวี
เจ้าอย่าเหยียบผักแป้นข่อยได้นั่น
ก็สั้นๆแล้วบอกว่านั่นนั่นนั่นเห็นบ่นั่นน่ะ
ผักแป้นข่อยนั่นเห็นบ่นั่น
ผักเปี้ยนเด้อนั่นเห็นบ่นั่นน่ะ นั่นคันบ่บอกมันเหยียบแล้วเนี่ย
นั่น
เห็นบ่หกหลายก็ได้
อันนั้น อันนั้นผักแป้นกับเทวดาเลี้ยง
โอ้ ยปาดน้ำมาหลายแท้ ครับ
เทวดา
อันนี้เขาสิเฮ็ดหน้าบ้านให้หน้าดำบัดนี้
อันนั้นหน้าดำ
อืมหน้าดำบ่ครับดำทุกปีบ่ครับ
อันทุกที
อืม
อันนี้ต้นบุก
อืม
บุกกระทิมไว้
บุบกระถิ่มไว้เนาะ
แม่น
บุบเอ่อสรรพคุณก็เป็นยาได้ครับ
นั่นกับมะละมะละ
บุบครับนี่ อันนี้มันหยังนี่
มะละอันนี้ต้นอัน หนุมานนั่งแท่น
หนุมานนั่งแท่น
แมน
เป็นไม้ประดับหรือเป็นยาสมุนไพรก็ได้
ต้นหนุมาน เป็นยาสมุนไพร แก้แผลฝีหนอง
อืม โอ้เจ้า รู้จักหมดตัวกัน
แมน
เป็นเพิ่งหมอนวดเป็นทั้งหมอยา
แมนเป็นหมอยาจบหมอยา
บ่จบเภสัชพร้อมบ่ติ
แมน แมนจบเภสัช
โอ้ยสั่งบ่บอกแต่ที่แรกเนี่ย โอ้เป็นเภสัช เบิ่งในเปียงครับพุ่นล่ะ ย่างขึ้นมาก็แม่นเงินรถเด้อนี่ใบบักกูดเด้อครับเนี่ย
ปวดบักปวด
ขายได้เด้อครับเนี่ย แต่ว่าได้ยามบ่มีก็บ่มีเด้อครับ เบิ่งพี่ล่ะฝากผักใส่ โอ้ยพี่ล่ะครับ อันนี้คือมะระขี้นกเนาะนี่เนาะ มะระขี้นกแต่ว่าใส่กินใบนี่แหละครับบ่กินหมากมันดอกเอาใบไปใส่อ้อมนั่นอ้อมนี่ห้วยขมอำลำดีแต่เด้อครับพี่น้อง
แมน
กินกับป่นกับหยังกันแซ่บเด้อครับ
แก้ แก้เบาหวาน
เป็นตะสะออนตะตะไคร่นี่แหละครับ
เออบำรุงโลหิต
อืม
บำรุงน้ำดีมะละ
ครับ
กำลังเป็นดอก
ขึ้นมานี่ก็มันบวบ
นั่นกำลังเป็นดอกนั่น
เออกำลังจะเป็นดอกนะครับ
แม่นอันนี้ก็มะละมะละจีน
โอ้มาละขี้นกอันนี้มันเนาะมันละใหญ่บ่นี่
มะละจีน
มาละขี้ โอ้ยครับ พูดแล้วครับ จักว่าอีหยังต่ออีหยังอยู่ข้างบ้านเราเบิ่งเอาโลดพูดล่ะ
มุนเอเล่
บ่แม่นมูลแล้ว เออคันเสียแต่หญ้าเสียข้างหญ้าข้างเวลาเสียหญ้าเสียหยังก็ระมัดระวังไว้ดีๆเด้อก็สิไปเสียผักเสียบักเสียเสียบัก <laughs> หยังเจ้าออกเดี๋ยวมันมีแต่แนวกินเด้ออยู่นำพื้นผมย่างกายมานี่ครับ พูดแล้วครับเบิ่งรอบบ้านเราดูพูดล่ะ พูดบักฮวง อืม
อาชีพ
ครับ อันนี้บักฮุ่งติ้งเป็นหน่วยเป็นหมากบ่ซุ่มนี่
บักกุ้งติ้งเอาไว้ที่เฮ็ดยา
เอาไว้เทศยาบ่ครับนี่
แม่น
อืม
จะเฮ็ดยา ยา แก้หนองในตกขาว
เอาหากเอาหากมันบ่ เพื่อเอาหมากมัน
แม่นเอาหากมันเอาหากมัน
มันเป็นหน่วยอยู่บ่ เอาหากมันเนาะ
เอาหากมันแก้ตกขาวผู้หญิงก็ตกขาว
ตกขาวหมากขาว
มัดขาวผู้ชายก็ซุ่มเป็นหนองใน
อ๋อมีหนองในอยู่ติซุมื้อนี่มีอยู่รักมีอยู่บ่
ลักมีอยู่ได้
หาขวบเลยเนาะ
ได้ปัวอยู่ได้ ได้ปัวอยู่ได้เนี่ย
เออได้ปัวอยู่
ได้ปัวข้าเจ้าอยู่ได้หนองในเดี๋ยวนี้ยังมีอยู่เด้อ
อืมซุมื้อนี่ก็เลย อุ้ย
อันนี้ก็จะเป็นต้นนาด
ขอมาข้างหลังนี่เป็นสมุนไพรเลยครับนี่
ต้นนาด
อืม หัวต้นนา
ต้นนาดต้นเป้าไปตะไคร้หอม
เออพูดเหรอครับแต่ไข่หอมก็มีโอ้ สายโพดที่ข้านย่างพี่น้องเอาคลิปนี้ก็ขอขอบคุณหลายเนาะเย่เนาะขอบคุณหลายเด้อครับที่ติดตามรับชมครับขอบคุณมากครับ
จ้า จ้า จ้า